อัตราดอกเบี้ยขาขึ้นมันกระทบกับเศรษฐกิจและกระทบกับตัวเราอย่างไร พูดถึงเรื่องดอกเบี้ยนะครับ มันมีผลกระทบทั้งขาบวกและขาลบ ขาบวกเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเงินฝาก ถ้าเรามีเงินฝากมีเงินออม ถ้าดอกเบี้ยขาขึ้น เราก็จะได้ส่วนของดอกเบี้ยที่มากขึ้น ในขณะเดียวกันด้านขาลบ ถ้าเรามีการกู้หนี้ยืมสินนะครับ แน่นอนอัตราดอกเบี้ยที่มันปรับสูงขึ้นภาระหนี้สินของเราเนี่ยถ้าการกู้หนี้ยืมสินนั้นเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัว เราก็จะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในเงื่อนไขของการที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น มันจะมีพฤติกรรมของคนนะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยพวกเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าธนาคารเขาเนี่ยนะครับก็ต้องทำมาหากินนะกับส่วนต่างอัตราดอกเบี้ย ก็จะปล่อยเงินฝากที่ดอกเบี้ยน้อยๆ แล้วก็ปล่อยเงินกู้ ให้เงินฝากดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ปล่อยเงินกู้ที่ดอกเบี้ยสูง อันนี้เขาก็จะมีกำไร ธนาคารก็จะอยู่ได้ มั่งคั่งได้ก็เพราะ business model แบบนี้ แต่คราวนี้เนี่ยเวลาอัตราดอกเบี้ยแบงก์ชาติประกาศปรับสูงขึ้น ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะเศรษฐกิจของประเทศด้วย การปรับดอกเบี้ยให้สูงขึ้นก็มาจากปัญหาภายในเศรษฐกิจของประเทศเรา รวมถึงมันอาจจะไปพัวพันกับเศรษฐกิจโลกด้วย เอาเป็นว่าถ้าดอกเบี้ยเงินกู้สูงบริษัทนะก็อาจจะต้องจำเป็นต้องชะลอการลงทุน เพราะว่าการลงทุนของเขาถ้าต้องไปยืมเงินไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน เอ๊ะดอกเบี้ยมันสูงเกินไป คำนวณทำ feasibility แล้วปรากฏว่ากำไรที่ได้อาจจะไม่เร้าใจหรือไม่คุ้มกับการไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุน ก็ต้องระมัดระวัง เขาก็จะชะลอก่อน หรือถ้าเป็นบริษัทที่มีหนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วอัตราดอกเบี้ยเป็นลอยตัว เมื่อมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้น เขาก็จะกำไรลดลง นี่ก็จะเป็นผลกระทบระยะสั้นระยะกลางที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างเราล่ะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าถ้าเรามีหนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีหนี้บ้านนั่นแหละ หนี้รถส่วนใหญ่เป็นอัตราดอกเบี้ยฟิก แต่กรณีตอนนี้ถ้าจะซื้อรถซื้อบ้านอัตราดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้น อันนี้ก็ต้องชั่งใจเหมือนกันว่าถ้าเราซื้อสินทรัพย์ทั้งสองอย่างนี้ มันจะเป็นการก่อหนี้เกินตัวหรือเปล่า ต้องระมัดระวัง เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยภาระหนี้สินตรงนี้เรารับมือไหวไหม แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเรามีบ้านอยู่แล้วครบกำหนดรีไฟแนนซ์แล้วเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังด้วย เพราะอัตราดอกเบี้ยมันจะเปลี่ยนจะสูงขึ้น เราก็ต้องกลับไปดูนะสัญญาบ้านที่เราซื้อขายเอาไว้อะถ้ามันถึงกำหนดที่สามารถรีไฟแนนซ์ได้ก็ควรจะต้องรีไฟแนนซ์เพื่อจะได้ไม่ต้องรับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่มันสูงขึ้น ไม่งั้นดอกก็จะกินเราหมด แทนที่จะเราจะหาที่ที่รีไฟแนนซ์แล้วได้ประโยชน์ก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นช่วงที่ดอกเบี้ยเงินกู้มันสูงสูงหรืออัตราดอกเบี้ยมันสูงสูงเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูด้วยว่าผลกระทบที่เกิดกับตัวเราเป็นอย่างไรนะฮะ อะไรก็แล้วแต่อยากมีอยากได้ก็อย่าก่อหนี้สินให้มัน เกินตัวไปก็แล้วกันนะครับ